ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ 2 มกราคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้อะไรยังไงเจอทอนขอพูดบ้างนะถึงความใจนักสู้ศุภณัฏฐ์เหมือนตาและก็ตอบประเด็นถูกเทียบเหงียนชวนซอนใครแข็งแกร่งกว่ากันโจทันเข็มดีพูดถึงศุภณัฏฐ์เหมือนตาที่สลัดไข้สวมบทฮีโร่ลงมายิงนะทัพช้างศึกทีมชาติไทยทะลุเข้าสู่รอบชิงแชมป์อาเซียน 2024 โดยเขาบอกว่าศุภณัฏฐ์นั้นใจสู้มากเลยครับสุดยอดมากเป็นไข้แต่ว่าอยากช่วยทีมผมรู้สึกดีที่แบงค์ลงมาช่วยเราแล้วก็ยิงประตูได้เราที่ไปที่เวียดนามเราไม่อยากจะแค่เล่นเกมแต่เราเองนั้นพยายามจะบุกเข้าใส่พวกเขาเราอยากจะชนะและก็จะพยายามไม่เสียประตูโจทานเข็มดียังได้พูดถึงประเด็นที่เฉลิมศักดิ์อาคีเปิดเผยผ่านสื่อบอกว่าคนที่แข็งแกร่งมากยิ่งกว่าเหงียนชอนซอนหรือว่าราฟาเอลสันกองหน้าโอนสัญชาติบราซิลทีมชาติเวียดนามนั่นคือโจทานเข็มดีก่อนที่โจทานเข็มดีจะตอบว่าก็ต้องดูวันที่เราเจอกันครับทางนี้ทางด้านของมาสดาอิชิอิเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลงสนามรอบชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติไทยณสนามเวียดตรีสเตเดียมประเทศเวียดนามในวันที่ 2 มกราคมที่จะถึงนี้เป็นว่างานนี้นะผมทางด้านของโจทานเข็มดีบอกว่าเดี๋ยวเจอกันเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงยุคอิชิอิเท่านั้นที่สามารถทำได้เปิดทางด้านของสถิติสุดทึ่ง3แข้งทีมชาติไทยวิ่งเยอะสุดในเกมทุบฟิลิปปินส์ในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านควันหลงดังทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิต้องลุ้นกันถึงช่วงต่อเวลาพิเศษเอาบทเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป 3-1 ไปอย่างสุดระทึก เขาเรียกว่ากระหึ่มสนามราชมังคลากีฬาสถานในครั้งนี้เลยทีเดียวนะโดยทีมชาติไทยทะลุผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเข้าไปชนกับทีมชาติเวียดนามได้สำเร็จโดยเปิดโผ3แข้งช้างศึกทีมชาติไทยวิ่งเยอะสุดเกมทุบฟิลิปปินส์ 3-1 ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานโดย3นักเตะดังกล่าวประกอบไปด้วยเบนเดวิชตัวรุกที่วิ่งไปมากถึง 14.9 กิโลเมตรศุภณัฏฐ์บุรีรัตน์แบ็คขวาวิ่งไปมากถึง 14.4 กิโลเมตรและก็นิโคลัสวิเคลสันวิ่งแบ็คซ้ายวิ่งไปมากถึง 13.8 กิโลเมตรสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของอิชิอินั้นเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลงสนามรอบชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติเวียดนามณสนามเวียดตรีสเตเดียมประเทศเวียดนามวันที่ 2 มกราคมที่จะถึงนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรไงมุมมองญี่ปุ่นถึงเหงียนชวนซอนกองหน้าทีมชาติเวียดนามในครั้งนี้ โดยการนี้มุมมองญี่ปุ่นถึงเหงียนชวนซอนนะกองหน้าของทีมฝั่งทีมชาติเวียดนามโดยทางด้านมุมมองอิชิอิถึงเหงียนชวนซอนกองหน้าของเวียดนามคนนี้ได้กล่าวบอกว่าผมได้ข่าวว่าเวียดนามนั้นได้ปิดลีกเพื่อจะมีเวลาในการเตรียมทีมในทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้เขาก็พยายามทำเต็มที่ในรายการนี้และก็ทำได้ดีทั้งเกมรุกและก็เกมรับทุกส่วนเลยก็ว่าได้เทียบกับทีมอื่นแล้วเขาเป็นทีมที่ดีมากๆเลยครับโดยรายการของทางเหงียนชวนซอนก็มองว่าเขาเป็นนักเตะที่อันตรายและก็ทำประตูได้เยอะด้วยเราเองนั้นก็ได้มีการวิเคราะห์เกมในการเจอกับคู่ต่อสู้ทุกครั้งแต่บางครั้งพอวิเคราะห์ไปพอเจอสถานการณ์จริงก็ไม่ตรงตามที่วิเคราะห์ก็มีเพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่ที่หน้างานครับว่าเรานั้นจะทำอย่างไรว่าการไปเยือนพวกเขาเนี่ยจะได้ผลการแข่งขันที่ดีที่สุดออกมาในครั้งนี้หรือไม่เรามาถึงจุดนี้ได้เพราะว่าแรงเชียร์และก็แรงสนับสนุนจากแฟนบอลก็ขอขอบคุณแฟนบอลเป็นอย่างมากเลยครับเราจะพยายามทำตรงนี้ให้ดีที่สุดในเกมเยือนและถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเก็บชัยชนะกลับมาพอกลับมาเล่นที่บ้านก็อยากจะให้แฟนบอลมาเชียร์เรากันเยอะๆนะฮะเหมือนเกมกับฟิลิปปินส์ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้เต็มสนามเลยยิ่งดีก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับขอเชิญชวนแฟนบอลมาเชียร์ทั้งเกมในบ้านรวมไปถึงเกมเยือนก็ฝากติดตามทางทีวีในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยสวัสดีปีใหม่ครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของอิชิอิเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลงสนามรอบชิงชนะเลิศนะฮะพบกับทางด้านของฝั่งทีมชาติเวียดนามณสนามเวียดตรีสเตเดียมประเทศเวียดนามในวันที่ 2 มกราคม เวลา 20 นาฬิกาในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยนะมือกาวทางด้านของทีมชาติฟิลิปปินส์เปิดใจวินาทีโดนศุภณัฏฐ์เหมือนตาตรงตาข่ายในครั้งนี้ โดยการนี้ควันหลงหลังทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดะอิชิอิต้องลุ้นกันถึงช่วงต่อเวลาพิเศษบทเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป 3-1 อย่างสุดระทึกกระหึ่มสนามราชมังคลากีฬาสถานทีมชาติไทยทะลุเข้าสู่นะฮะรอบชิงชนะเลิศเข้าไปชนกันกับทีมชาติเวียดนามในครั้งนี้มาตามนัดได้สำเร็จโดยควินซี่คันชเมรัชมือกาวทีมชาติฟิลิปปินส์เปิดใจวินาทีช็อตป้องกันประตูศุภณัฏฐ์เหมือนตาไม่ทำฟิลิปปินส์ล่วงตกรอบอาเซียนคัพ 2024 ในครั้งนี้นั่นเองนะแต่ผมคิดว่าพวกเราทุกคนต้องร่วมต่อสู้กันอย่างสามัคคีเราสามารถลดสกอร์ลงเหลือ 1-2 และก็ดึงเกมเข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษได้น่าเสียดายที่เราต้องจบเกมการแข่งขันไว้เพียงแค่เท่านี้แต่ผลการแข่งขันครั้งนี้สามารถมองได้2ด้านไทยมีโอกาสและเราก็มีโอกาสมันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะยุติธรรมแล้วนี่คืออีกหนึ่งความท้าทายที่เราต้องผ่านมาให้จงได้ผมคิดว่าแฟนบอลที่บ้านภูมิใจในสิ่งที่พวกเราสามารถทำได้และก็หวังว่าอนาคตทีมชาติฟิลิปปินส์จะมีอะไรดีๆรอเราอยู่ในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของอิชิอินั้นเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลงสนามรอบชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติเวียดนามณสนามเวียดตรีสเตเดียมประเทศเวียดนามในวันที่ 2 มกราคมที่จะถึงนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ โจทานตั้งเป้าจะช่วยช้างศึกบุกชนะเวียดนามในครั้งนี้ให้จงได้โดยประการหลังทัพช้างศึกหลังช่วยทีมบุกชนะทัพดาวทองในเกมแรกของนัดชิงแชมป์อาเซียนโดยโจนาธารเข็มดีกองหลังของทีมชาติไทยชุดใหญ่เผยก่อนทีมจะพบกับทีมชาติเวียดนามในศึกชิงแชมป์อาเซียน 2024 รอบชิงชนะเลิศนัดแรกโดยแข้งลูกครึ่งไทยเดนมาร์กได้เปิดเผยบอกว่าเกมกับเวียดนามเนี่ยก็เป็นเกมที่ยากที่เราต้องไปเยือนก็จะมีแฟนบอลเข้ามาดูเยอะและก็มีทีมที่ดีในครั้งนี้กันด้วยแต่เราเองนั้นก็จะพยายามทำให้ดีผมคิดว่าเราทำได้ดีครับเราไปที่เวียดนามเราไม่อยากจะแค่เล่นเกมแต่เราเองนั้นจะพยายามบุกใส่พวกเขาเราอยากชนะและก็จะพยายามไม่เสียประตูสุดท้ายก็สุขสันต์ปีใหม่ครับแฟนบอลทุกคนผมหวังว่าทุกคนจะมาเชียร์เรานะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานมากๆเลยนะวันที่ 5 มกราคมนี้ก็อยากจะชวนแฟนบอลมาที่สนามให้เยอะๆนะครับที่สำคัญอยากเห็นทุกคนมาเยอะๆนะครับสำหรับโปรแกรมทีมชาติไทยจะได้ออกไปเยือนเวียดนามณเวียดจีสเตเดียมในวันนี้เวลา 20 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 AIS Play BG Sport Facebook และก็นกพัช2 Sport 2 ช่อง 667 ในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเหงียนชวนซอนคีแมนเวียดนามทวงบัลลังก์อาเซียนนะโดยเหงียนชวนซอนหรือว่าในชื่อเดิมคือบราฟาเอลซอนศูนย์หน้าชาวบราซิลที่เพิ่งจะได้สัญชาติเวียดนามเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2024 จากการที่อาศัยอยู่ที่นั่นเกิน 5 ปี ซึ่งงานนี้แน่นอนว่าการที่ทัพดาวทองได้ผู้เล่นฝีเท้าดีเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ย่อมทำให้ตัวพวกเขาเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเพราะนี่คือนักเตะประเภทของจริงที่ใช้โอกาสในสนามเพียงน้อยนิดแปรเปลี่ยนให้เป็นสกอร์ได้ทันทีรางวัลดาวซันโววีลีก 2 ฤดูกาลติดต่อกันคือ 2023 กับ 2024 การันตีถึงคุณภาพความเฉียบขาดทั้งยังพานำดินกลับมาคว้าแชมป์ได้เป็นหนแรกในรอบกว่า 39 ปีในครั้งนี้กันอีกด้วยเท่านั้นยังไม่พอในฤดูกาล 2023 ที่พี่แกคว้ารองเท้าทองคำซีซั่นนั้นกระหน่ำไปมากถึง 31 ประตูกลายเป็นตัวเลขในหน้าประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยมีแข้งคนใดทำได้มาก่อนบนแผ่นดินเหงียนโดยศักยภาพระดับนี้จึงไม่แปลกใจเลยว่าเหตุใดเวียดนามจึงพยายามผลักดันให้บราฟาเอลซอนมาเล่นทีมชาติให้จงได้ซึ่งที่สุดแล้วก็ทำสำเร็จนะ โดยก่อนหน้านี้เขาเองก็มีความอนุรักษ์นิยมพอสมควรเลยทีเดียว แม้จะมีผู้เล่นอย่างฟาบิโอ ดอสซันโตส เครีอาเวช แซมตัน คาโจเต้ เคยมาเล่นให้กับบุรีรัมย์ปี 2018 กาสตัน เมโร และก็อีกหลายราย แต่ถึงอย่างนั้นพอถึงทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติ ปรากฏว่าบรรดาชื่อเหล่านี้กลับไม่ถูกเรียกตัวติดทีมเลยแม้แต่คนเดียว ส่วนใหญ่จะเป็นแข้งแอฟริกาหรือไม่ก็บราซิล เป็นหลักด้วยซ้ำไปในครั้งนี้ กระทั่งราฟาเอลซอนนี่แหละครับที่ทลายกำแพงนี้ลงสักทีกับการมีชื่อเป็นหนึ่งในขุนพลสตาร์ชุดทวงบัลลังก์อาเซียนคัพในครั้งนี้กลับคืนมาให้จงได้ ทว่าพอได้ลงสนามพี่แกก็เจิดฉายทันทีกับการทำไป2ประตู และก็อีก2แอสซิสต์พาเวียดนามปูพรมมาถึงถล่มเมียนมาเละเทะอีก 5-0 มาถึงจนรอบชิงในครั้งนี้ และนี่ก็เป็น ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 2 มกราคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ